ดราม่าไม่จับมือแฟนคลับรถเมล์เผยนิสัยจริงๆอเล็กเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนดังอาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ จากเหตุการณ์ที่พระเอกสุดฮอตอาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธถูกชาวเน็ตบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลหลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก นาทีที่ขอจับมืออเล็กแต่ถูกปฏิเสธเพราะอเล็กบอกว่ามือเปียก ซึ่งประเด็นนี้สาวโบเมลดาบอกว่าถ้าพี่อเล็กหยิ่งในวงการก็คงหยิ่งมากแล้วมั้ง ในคลิปโบเห็นแล้ว อย่าจับมือเปียกๆกันเหรอมันอาจจะเลอะอะไรมากมาสักอย่าง เขาคงเกรงใจหนูว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขาหวังดีด้วย เชื่อว่างานคราวหน้าเขาจับมือแน่นอน งานนี้พิธีกรสาวชื่อดังรถเมล์คะนึงนิดได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่เทปประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกห้า บอกว่าเคยทำงานกับอเล็กเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกัน อเล็กเป็นคนที่ friendly มากค่ะ มากๆเลย อัธยาศัยดี เห็นเขาดีกับแฟนคลับทุกๆคนที่เขาเจอกัน เขาน่ารักมากเมื่อกี้ที่เห็นก็คือเขาอาจจะพูดจริงๆว่าเขามือเปียก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ